อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกมเอ่อ The Wild Darkness นะครับ ตอนนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด แล้วนะฮะ แป๊บเดียว ตอนนี้ภารกิจของเรานะครับ มีเอาชีวิตรอด ยี่สิบ วันนะครับ แล้วก็ค้นหาแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็ซากปรักหักพังไปฆ่าเครื่องจักรนะครับ ไปเจียนมัน นะครับ เดี๋ยว เรามาดูว่าเราได้เสียมหรือยัง เพราะว่าจะได้ไปขุดพวกดินน้ำมันนะฮะ เสียม เอ่อ ใช้เหล็กสอง อ้าว เหล็ก <laughs> เหล็กนี่เราเพิ่งเอาไป ทำเป็นดาบ เออ เราต้องไป ขุดใหม่กันแล้วกันนะ ตอนนี้สิ่งที่เราพกมาก็จะมีอันนี้นะครับ แต่เราไม่เอาไปครับ เรามีอะไรที่พอเก็บได้บ้าง อ่ะ เก็บได้ก็จะเป็นอันนี้ครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ไข่ต้มนะครับ ผมพกไว้นะครับ ลูกธนู ลูกธนู ลูกธนูเก็บไว้กับธนู ลูกธนูอยู่ไหน อ่ะเก็บไปนี่กัน ใส่เข้าไป แล้วก็น้ำครับ เรามีน้ำสะอาด หนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ มี เบอร์รี่ย่างนะครับ เราก่อนเดินทางครับ เรา กินเนื้อย่างเล็กก่อน นะครับ โอเค เพิ่มเลือดได้ด้วย เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดนะฮะ จัดเรียงนะฮะ จุดหมายของเราคือการทำ กระเป๋านะครับ ต้องมีโต๊ะทำงานเลเวลสองครับ ซึ่งโต๊ะทำงานนะครับ ถ้าจะอัปเกรดนะครับ ต้องมี เอ้า เราก็จะมีแล้วนี่ ถ้ามันอยู่ไหนวะ นี่ไง มีพอดีครับ เรานำออกมาหนึ่งอันนะครับ เพื่อที่จะ อัปเกรดโต๊ะทำงานครับ เป็นเลเวลสอง เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เรามีเครื่องถักทอเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแพนะครับ ถนนหิน แล้วก็พั่วนะครับ ขวานดีๆ สักอันหนึ่ง ถุงมือสัตว์ ผ้าปิดแผล เบ็ดตกปลา ถุงน้ำนะครับ แล้วก็พลั่วอีก หมวกเกาะหนังครับ บรรลุตามข้อตกลงแล้ว เราก็จะ เอา อ่า ในละพั่ว นี่นะครับ พั่ว อันนี้ใช้เหล็กสอง จะเป็นพั่วธรรมดา พั่วธรรมดานะ พั่วธรรมดาก็ดีเหล็กสองอัน ต้องลงดันอีกแล้วเนี่ย โอเค หินนะครับ เอ่อ เราจะ นี่อะไรเนี่ย ท่อนไม้ ท่อนไม้ โอเค จัดเรียง อ้าว มันไม่ใช่อันเดียวกันนะครับ ตกได้แค่สิบอันนะฮะ แล้วส่วนการทำ เอ่อ กระเป๋าเอวหยาบนะครับ ใช้หนังสัตว์นะครับและหนังสัตว์ ด้วยการล่าสัตว์นะครับ เรามีหนังสัตว์ไหม เนี่ยหนังสัตว์เรามีอันหนึ่งฮะอุ้ยมีสองพอดี โอเค เรา ทำเลยแล้วกัน เราคัดอีกแบบหยาบโอเค ใส่ได้นะ นำมาใช้ อ่าเรียบร้อย เพิ่มมาอีกนะครับ เราก็จะใส่ไปยังไงเนี่ยกระเป๋าคาดเอวนี่คือเอาไว้ใส่ยังไง น่าจะแบบกระเป๋าหลังเราเต็มแล้วน่าจะแบบ ถึงจะ เอาไปใส่ที่ตัวเอวได้ครับโอเคตอนนี้เรา จะไปนะครับ ที่โลกนะครับ ที่นี้ครับเป็น ซากปรักหักพังทะลุมิตินะครับตรงนี้ครับที่ผมจะเข้าไปตรงนี้ก็ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เราไป ตรงนี้ครับป่าประหลาดตรงนี้สองก่อน โอเคไปกันได้ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ อ่าสลักสลักอักษรอะไรนะ <laughs> ถ้ำแห่งหนึ่งก็แล้วกันอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาทางนี้ก่อนเรายังไม่ได้มาสำรวจทางนี้ นะครับ ประสบ ตอนนี้เราเหยียบกับดักโดยที่ ไม่ได้กด ตรวจสอบนะครับเราถอยก่อน โอ้ย ก้อนเมฆยาพิษนะครับตอนนี้เราโดนยาพิษเข้าไปเราลืมไปนะครับเราไม่ได้พกเอา ยากันพิษมานะครับเรา เลือดน่าจะลดไปเรื่อยๆนะฮะ กลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าเวะเข้าไปเอาไอ้กุญแจก่อนนะครับ อ่าอยู่ที่นี่นะครับ แล้วข้างหลังก็มี บางอย่างนะครับ น่าจะในพุ่มนี้วะ ไม่ใช่นะฮะ โดนตี เหมือนจะโดนพิษด้วย นะครับ แต่ก็ไม่ไม่ไม่ติดนะฮะไม่เป็นไรเราไป เอาแวะไปเอากุญแจก่อน นะครับ เก็บของก่อนครับเก็บของ มาแป๊บเดียวเลือดเหลือครึ่งแล้ว ที่หน่อยพกผ้าพันแผลมานะครับเรา ใช้ก่อนนะครับก่อนที่จะไม่ได้ใช้ กุญแจตอนนี้เรามีทั้งหมด สามอันนะครับเราย้ายกุญแจไปก่อน รองเท้าอันนี้พลังป้องกัน ไม่มีนะครับ แล้วรองเท้าเนี่ย ติดลบนะครับ แล้วก็ลบอีกเอา เอาใช่ นี่ครับรองเท้านี่เราก็ ไม่ใช่ครับเพราะว่าไม่งั้นก็ จะติดลบเลือดนะครับหนึ่งแต่ลบ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เออกินเบอร์รี่ก่อน กินเบอร์รี่ก็เพิ่มเลือดนะฮะ โอเค ไปต่อ <coughs> เดี๋ยวเราออกซ้ายนะครับ ใช้โหมดนะครับ ไม่น่าจะมีอะไร มีแต่ประตูนะครับกองดิน นะครับ อันนี้เราเปิดได้อ่าเปิดได้อยู่ เพราะเรามีกุญแจแล้ว นะครับ เดินอย่างระแวดระวังระมัดระวังนะครับ นี่ได้อยู่ มานี่ครับค่อยๆมา พิมพ์เขียวนะครับ ตอนนี้เรารู้สึกจะได้ พิมพ์เขียวมาเยอะเหลือเกินนะฮะ ทีนี้ก็ น่าจะหมดแล้วโต๊ะโต๊ะโต๊ะ โต๊ะเราเนี่ยสามารถแบบ ทุบเอาไม้ได้ไม่ได้ โอเค เดินทางไปต่อครับ เราใช้ได้ไหม โอ้โหใช้ได้เลย เรียนรู้รองเท้าบูทของสัตว์นะครับอันนี้ใกล้เข้ามาละ เราก็ใช้เลย มาแล้ว หนูยักษ์ฟันนะ skill ฟัน แค่ตัวเดียวก็ สู้ไม่ได้ไม่ใช่ค้างคาวยักษ์เป็นหนูชัดๆเลย ไปต่อ โอเคเดี๋ยวดูก่อน สามารถเรียนรู้ประดิษฐ์อุปกรณ์ค้อนเขย่าแผ่นดินเอาใช้ ครับใช้ให้หมดครับ อันนี้อะไรเนี่ย สมุนไพรหอมย้ายไปครับ ย้ายไปครับ อะไรย้ายได้ย้ายไปก่อน อันนี้ก็ย้ายไปทั้งหมดครับ โอเค อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้ก็ย้ายไปด้วยย้ายไปด้วย ประตูตรงนี้เปิดลองเข้าไปดูกันครับ เราค่อยไปครับทีละก้าว ทีละก้าวครับ ก้าวคนละก้าวนะครับขยายครับ เหมือนจะมี แหวนทองคำนะครับลองดู ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโอเค แหวนนี้เรา ใส่ได้ครับเอามาใส่ไว้ก่อน มะแหวงนะครับ หยิบสักหน่อย หายากหายาก โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรครับเรา มาเปิดประตูตรงนี้นะครับ ใจปีศาจตีสิรออะไร ตี แอบเรียบร้อย เราคือนักผจญภัยให้ให้เราเอ้ย เก็บ เห็ดผีก่อน เนี่ยเนี่ยถึงจะเป็นค้างคาวเนี่ยแต่เมื่อกี้นี่ไม่ใช่ค้างคาวมันเป็นหนูไง เออ เอาพุ่มไม้ก่อนสักหนึ่ง เปิดประตู ตอนนี้เราเหลือกุญแจ เด็กดีนะฮะ เป็นกรรมอ้าว โอ้ย เอา ไฟหมดครับหมดไฟ ผลิตไฟก่อน โอเค เก็บกระหล่ำปีครับ แล้วก็ ช้าแต่ชัวร์นะครับเรา เมื่อกี้มันก็ถือว่าเป็นบทเรียนไง พอเราโดนไปแล้ว เอาทุบหิน เรียบร้อย เก็บมา แอลกอฮอล์ ไปดูคุณสมบัติของแอลกอฮอล์นะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ย้ายไปเลยครับย้ายไป เราจะไม่กินนะครับอันนี้ก็ย้ายไป อันนี้ก็ใกล้เต็มแล้วฝั่งนี้นะครับ อ่าอันนี้เราย้ายมาเก็บในกระเป๋านี้ครับเราสายฟาร์มครับในเด็ดเดียวครับ แล้วก็สมุนไพรไฟนะครับ ไม่ใช่สมุนไพรไทยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราเหลือกุญแจดอกหนึ่งนะครับที่เรายังไม่ได้ไปซึ่งประตูมันอยู่ที่ ที่ที่ที่ไหนวะ นี่ไง นี่ไงเจอละมี ร่องๆให้เดินอยู่นะครับตรงนี้ ค้างคาวยักษ์ ขัดหูขัดตาจริงๆเนี่ยค้างคาวยักษ์มันเนี่ย ไป <coughs> ครับ เก็บคบเพลิงก่อน ไป ทีละนิด อ้าว เราเจอหีบแฟนทอมนะครับแต่ เรา ถอยออกมาก่อนตี ตีที่โอเคตอนนี้เราเก็บกล่องแฟนทอมก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้พิมพ์เขียวนะครับ โบราณอีกแล้ว อะไรเอ่ยสามารถเรียนรู้ไข่มุกแห่งขุมนรก เรียนรู้ไปเลย เราสายเรียนรู้ แล้วก็จะมีซากนะครับโครงกระดูก นะครับเราเก็บเลยครับ ใช่ไหม ไม่ได้เก็บนี่ อะไรคืออะไรทุบทิ้งทุบทิ้งเลย โอ้โห ไม่มีอะไรให้เก็บทุบเอ้ยอันนี้อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไรวะ อันเดียวอันเดียวมันคืออะไร เก็บไม่ได้ แปลกๆกันนี่เรา ครับเรา มีอะไรเอ่ยนะครับมีอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยนั่นก็คือ ทางลงไปชั้นที่สองนะครับตอนนี้เราเอาชีวิตรอดได้ยี่สิบวันนะครับเราก็เก็บเลย โอเค เก็บ หนึ่งกิ่งไม้เก่านะฮะเราก็ไม่รู้อันไหนกิ่งไม้เก่า ไม่น่าจะมีอะไรฮะแถวนี้เราลงไปเลยดีกว่า เราลงมา ชั้นสองแล้วนะครับ ไม่รู้ข้างหน้าจะมีอะไรครับเราเดินไปอย่างระมัดระวังนะครับถึงจะใช้เวลาหน่อย แต่เราก็เดินไปอย่างระมัดระวังเอ้ย ประตูบอสนะฮะ เปิดเลย เรารู้สึกพร้อมอย่างมากเลยฮะ นี่ไงบอส มาซิ แค่ตีไกลก็พอมานี่ อันแน่เอ้าตีก่อนเหรอ โอ้ skill โอ้ เอามา สู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็ ตุย skill เราใช้ผ้าพันแผลก่อนนะครับ เผื่อไว้นะฮะ โอ้โห skill มันแต่ละทีนี่ เจ็บจี๊ดครับ ผ้าพันแผลอีกทีหนึ่งครับ สู้ ถอยได้ไหมเนี่ย วิ่งเฉียง โอ้โห ตามมาติดๆเลย กินเพิ่มให้ปีดิ ปึ๊ก มามามา หายเป็นตุย อ่า โอ้โห skill ไม่โดนอีก โอ้ย เอา เอาดิเอา เอาโอ้ย เกือบตุยฮะ เลือดหรือจุ๋ยเดียวครับกินนะครับมีอะไรกินกินไปก่อนครับตอนนี้ เราเกือบตุยแล้ว กะหล่ำฮะได้จากการรวบรวมนะครับเป็นเครื่องปรุงก็ได้ตุนไม้กินเหม็นนะครับไข่ต้มกินเข้าไป อืม เก็บเก็บเก็บของครับ ได้น้ำมันเครื่องครับได้น้ำมันเครื่องมาหนึ่งแล้วก็โล่นะครับ เอ่อ ลดการเดินหนึ่งนะครับแล้วก็ เพิ่มพลังป้องกัน เก้าจุดหก ซึ่งอันนี้ดีกว่าครับ ที่เราถืออยู่แล้วก็รองเท้านะครับ ที่มีอะไรเอ่ยนะครับ ป้องกันความร้อนครับของของของเท้าได้ โอเค ในถ้ำแห่งนี้น่าจะไม่มีอะไรอีกแล้ว นะครับดูแมปใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเดินไปเลย รีบออกครับรีบออกไปครับกลับบ้านนะครับ แต่ก่อนกลับบ้านนะครับเรา แผ่นศิลาจารึกก่อน เรียบร้อยแล้วออกไปเลย ในที่สุดก็ออกมาได้นะฮะ ตอนนี้ของของเรามี หินสามก้อนนะครับ อืม แล้วก็อันนี้นะครับเราจะ เอาไป ยังแมปแรกของเรานะครับ ไปเลยครับ กลับบ้าน อาบน้ำกินนมนอน เอาไม่เอาอ่ะ เอาหัวแมว แมวป่า แมว แมววัด ขอได้อย่าเจอหมีกันแล้วกันฮะตอนนี้ ไม่ไหวครับไม่ไหว กลับก่อน ปิดไฟครับ ตรงนี้น่าจะใช้ได้อีกป่ะ เอ่อ แห่งแสง เป็นการอัพอัพอัปเกรดขึ้นมาอีกใช่ไหม ใช่แผนจะได้ทั้งหมดย้ายไปที่ซากแห่งแสงสว่าง โอ้ จะเพิ่งย้ายได้ไหม จะเพิ่งย้ายหยุดก่อนโอเค ซากแห่งแสงสว่างครับก็น่าจะเป็นไอเสาโทเทมนะครับก็คือ ถ้าในแมป อันนี้นะน่าจะอันนี้คิดว่า ครับต่อไปเราก็จะไปที่ทุ่งอ้างว้างนะฮะ ใครอ้างว้างแต่ ผมก็อ้างว้างเหมือนกันครับใครไม่อ้างว้างแต่ผมก็อ้าง อ่าอัพอัพอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร เมื่อถูพอท่านไปสู่สถานีหนึ่งจะเปิดขึ้นทางเข้าสู่ป่า และป่าดงดิบ อืม ก็โอเคนะเนี่ย ตอนนี้อะไรอัปเกรดตะกร้าได้เหรออัปเกรดตะกร้าด้วยไม้สี่ท่อนโอ้โห กลายเป็นกล่องไม้แล้วฮะตอนนี้ อัปเกรดได้ไหมอัปเกรดได้อีก กลายเป็นกล่องไม้ครับขยายครับเราต้องขยาย ไม้เราเยอะเราต้องขยายฮะ อันนี้ อัปเกรดเอ้ยไม่ได้ไม้หมด กดร้างเติด อันนี้ไม่มีไม้ครับ แล้วก็เก็บของไม่ได้ด้วย โอเค อันนี้ก็ไม่มีไม้อันนี้ละ ของในกล่อง โล่ครับใส่เข้าไป แล้วก็รองเท้าก็ใส่เข้าไปครับ อันนี้มีเห็ดนะครับเห็ดผีนะครับ รองเท้า ฟางเรามีเยอะอยู่ เก็บระหว่างทางได้ แล้วก็ อาจจะหมดละ แล้วก็มาดูกล่องนี้ครับ เผื่อจะมีไม้เอาไม่มีอะไรดิ เอา เอาเอาเอา ใส่เข้าไปครับ นี่ก็ใส่เข้าไปแอลกอฮอล์นะครับใส่เข้าไปก่อน ใส่เข้าไป อันนี้คือน่าจะเป็น teleport นะฮะ ไม่มีสถานที่ให้ย้ายนะครับ แล้วก็อันนี้ อัปเกรดนะครับ ถ้าแตกแล้วก็ใช้นี่ครับ แล้วก็ใช้ตัวที่ไม่แตกนะครับ บวกกับไอสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ยสายฟ้า recharge แผ่นจารึกทะลุมิติหรือไม่ อ๋อ โอโอเค โอเค เราไม่รู้อะไรครับ เรา มีอะไรบ้างในกระเป๋าเนี่ย สมุนไพรนะฮะ เราน่าจะเก็บสมุนไพรเอาไว้ก่อน นะครับ พวกนี้นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็มีดนะครับ ใส่เข้าไป กริด กริดนะฮะ เราไม่น่าจะได้ใช้กริด อ่า ดูในตัวสิ อืม ขวาน อันนี้พลั่ว ขวาน อะไร แล้วก็น้ำมันจักรนะครับ น้ำมันจักรนะฮะ น้ำมันจักรครับ เก็บได้ ใส่เข้าไป ไม่มีครับ ไม่มีครับ ฟางเอาไว้นอน อ่า สมุนไพรเราไว้กล่องนี้นะครับ อ่าแร่ใส่เข้าไปด้วยครับ แล้วก็หินเหล็กไฟครับ ใส่เข้าไปด้วยครับ โอเค ตอนนี้เรา ขอนอนก่อนสักงีบนะฮะ จุดไฟ เราค่อยไปหาตัดต้นไม้ข้างหน้านะครับ เราทำอะไรได้บ้าง ไม่มีครับ ตอนนี้เรา นอนนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังด้วย อืม โอเค ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว นะครับ แต่ว่าเวลาในการเล่น ยังพอมีเหลือบ้างนะครับ แต่ว่า ผม ไม่ไปต่อเลยเอาไว้แค่นี้นะครับ ตอนนี้เราสร้างโรงเก็บของได้นะครับ มีอะไรบ้างใหม่ๆ แพร นะครับ แพรรี่ ถุงมือ นะครับ รองเท้า หมวก เกราะ ชุดเกราะหนักนะครับ ต้อง ชุดเกราะเบา อุปกรณ์เสริมนะครับ นี่ครับ สิ่งที่เราต้องการคือดาบ lightsaber นะครับ ที่ต้องการไม้เท้านะครับ ธนู ลูกศรเราก็ทำได้นะครับ แต่เราไม่ทำครับ อันนี้นะครับ ขวาน นะครับ เราใช้ หิน เอ่อ หินหินเหล็กไฟนะครับ ในการทำ นะครับ ส่วนอันนี้ก็ ต้องหากัญชา เอ้า เรามีกัญชาอยู่เลย มันกัญชามาทำไม ไม่ใช่กัญชา มันไม้ไผ่ หัวจะปวด เออ เอากัญชามาเป็นเบ็ดตกปลา อ้าว โอเค มันอาจจะทำให้มึนเมาก็ได้ แล้วก็จะจับง่ายขึ้นเหรอ อย่างเงี้ย เฮ้ย เราก็ลองดูไหม เรากัญชาเราน่าจะมีนะ เออ เรามีถึงสองอันไหม อยู่ไหนวะ มันลืมเหรอ โอ้ เก็บไปมั่ว แค่แบบเดินเดินมันวนอยู่นี่ก็แบบหมดไปอีกวันแล้วเนี่ย เนี่ยกัญชาเรามีอยู่ นำออกมาครับเรา จะเอากัญชาเนี่ยมาทำเบ็ดตกปลานะครับแล้วก็ทดสอบตกปลาดู สักหน่อยหนึ่งฮะ ไส้เดือนอยู่ๆนี่นะครับไส้เดือน เอามาครับไส้เดือนนำออกมานะครับ เบ็ดตกปลาก็ต้องไป ที่แหล่งน้ำนะครับ ตกปลาได้ไหม ทำไม่ได้ ตกไหนวะ ใช้เหรอ ใช้ แอ กดเอาครับกดเอา ขยะไม่เอาครับ เฮ้ยปลาตัวเล็กไม่เอา อันนี้นี่นี่นี่เฮ้ยโอ้ยมันตะขอเออเอ้ยเอ้ยโอ้ย เออเอ้ยได้ปลานะครับหนึ่งตัวฮะ แล้วก็ใช้อีกทีหนึ่งเพราะเรามีขี้กระเดือนนะฮะสองตัวนะฮะ ปลานะครับเราจะดูว่า เออไม่เอาตัวเล็กครับ เออ อืม ว่ายไว เหลือเกินนะพวกนี้ มาโอ้โห เร็วขนาดนี้ ตามไม่ทันหรอก ไม่เอาครับตัวเล็กไม่เอาตัวเล็กไม่เอา ตัวใหญ่สิ กูจะได้เออนี่นี่ไงได้เรียบร้อย ครับเราทำปลาเผากินครับ <laughs> ไม่มีอะไรครับ อี พี นี้ฮะทำปลาเผากิน เรียบร้อยฮะปลาย่างขนาดใหญ่ โอเคครับสำหรับวันนี้เรา เอาไว้แค่เท่านี้ก่อนนะครับก็วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดละ เล่นวันละนิดก็แล้วกันเลยวันนี้ผ่านไปแค่ ไม่ถึงชั่วโมงครับสามสิบนาทีแล้วเนี่ย แค่นี้ก็หนักก็อวบอยู่เหมือนกันนะครับไปเจอกับไอ้บอสนะครับ เกือบเกือบตายเหมือนกัน นี่จะได้กลายเป็นศพเฝ้าถ้ำแล้วละโอเคครับสำหรับวันนี้เรา ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ